กราบนมัสการพระอาจารย์ แค่โอวาทธรรมเรื่องมนุษย์มีกี่ประเภท ที่เหลือของสิ่ง กี่ประเภท ในโลกนี้มีมนุษย์กี่ประเภทเจ้าคะ
อ่ะก็ เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ช่วงนี้เราทำสมาธิ ช่วงที่บรรยายธรรม อย่างน้อยก็มี จิตเป็นสมาธิกับ กระแส บรรยายธรรม ก็ถามว่า มนุษย์ในโลกนี้ มีกี่ประเภท คือในทางพุทธศาสนา ก็ได้ จำแนกไว้เลยว่า มนุษย์ในโลกนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นวรรณะไหน ก็ชื่อว่าเป็นมนุษย์แล้วทั้งโลก ทางพุทธศาสนานี่ แบ่งไว้เลย มีแค่สี่ประเภท จะไม่นอกเหนือไปกว่านี้ ถามว่าสี่ประเภทเนี่ย เราอยู่ในประเภทไหนของสี่ประเภทนี้ คนที่ให้คำตอบดีที่สุดคือตัวเราเท่านั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของเฉพาะตัวเอง เพราะฉะนั้นเรานั้นนะรู้ดี ว่าเราอยู่หนึ่งในสี่จำพวกประเภทไหนบ้าง ประเภทที่หนึ่งมี ประเภทที่ มืดมาแล้วก็มืดไป ประเภทที่สอง มืดมาแล้วก็สว่างไป ประเภทที่สาม สว่างมาแล้วก็ มืดไป แต่ประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่ สว่างมาแล้วก็สว่างไป ในสี่ประเภทนี้ ประเภทที่หนึ่ง ที่ท่านบอกว่า มืดมาแล้วก็มืดกลับไป หมายถึงเอา ดวงวิญญาณ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ไม่ค่อยสมบูรณ์เขาเรียกบุพกรรมไม่ดีเลย ต้นทุนก็มีน้อย สั่งสมความดีมาน้อย ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน อะไรก็แล้วแต่ที่ต้นทุนมาน้อยสั่งสมความดีมาน้อยเนี่ย ถ้าจะพัฒนาตัวเอง ต้องต่อสู้ กับกิเลสในใจของตัวเองนี่ หลายเท่า มันเปรียบเหมือนคนนะ ต้นทุน ทรัพย์สินเงินทองมีน้อยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง สติปัญญาไม่สมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าพอง ทั้งหมดเลย สำหรับสัตว์ประเภทนี้พระพุทธเจ้าบอกว่า บุคคลที่มืดมา คนเราเนี่ย มนุษย์ หรือเพื่อนร่วมโลกที่เราอยู่ในโลกใบนี้ แต่ละมุมของโลกนั้น การเป็นอยู่ก็เหมือนไม่เหมือนกัน ความสะดวกสบายก็ไม่เหมือนกันชีวิตก็แตกต่างกันอยู่ในโลกใบเดียวกัน แต่ทำไมถึงมุมหนึ่งของโลกทำไมถึงมีแต่ความทุกข์ยากลำบาก อีกมุมหนึ่งของโลกทำไมถึงมีความสะดวกสบาย คิดปรารถนาสิ่งไหนก็สำเร็จได้ง่าย ชีวิตไม่ลำบาก เขาอยู่ในโลกใบนี้ร้อยปีชั่วอายุขัยของเขานะ ไม่ทุกข์จนเกินไป ประเภทแรกก็มืดมาแล้วมืดไปคือ ประเภทต้นทุนต่ำ ก็เรียกว่าคนที่ บุญก็ไม่ได้ทำวาสนาก็ไม่ได้สั่งสม เกิดมาก็ต่ำต้อย ทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มี เกิดมาก็อยู่กับต๊อบหลังเก่าๆ พ่อแม่ก็ลำบากยากจน จะกินแต่ละมื้อแต่เวลาเนี่ย ผ่านไปแต่เวลาแต่ละมื้อนี่ลำบาก ดิ้นรนแสวงหาไม่มีโอกาสจะ หลุดพ้นจาก บ่วงกรรมของ ความยากจนนะ เพราะฉะนั้นใจของเขามีแต่มีความทุกข์ดิ้นรนตลอดเวลา ทั้งตัวเองทั้งครอบครัว ในบางครอบครัวเนี่ย เกิดมาพ่อแม่ก็ลำบากยากจน บางครั้งก็ ยากจนไม่พอนะ ก็ยังได้ลูกที่พิการ ทุกข์ทรมาน ไอ้จะไม่มีจะกินแต่ละวันก็ไม่มีอยู่แล้วเนี่ยแต่จะต้อง มาดูแลคนที่ไม่สมบูรณ์พร้อม สติก็ไม่สมบูรณ์ สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าบอกว่าอะไรอยู่เบื้องหลังของ ความลำบากยากจน พ่อแม่ก็ยากจนก็ได้ลูกที่ ยากจนมาเกิดร่วมด้วย ก็คือกรรมเท่านั้น กรรมที่เขาสั่งสมมา ทั้งพ่อแม่ทั้งลูกกรรมพอๆกันมันจะมาเกิดร่วมกันชายคาเดียวกัน เขาเรียกว่า กรรม ซ้ำซ้อน ทวีการกับพิการซ้ำซ้อนเลย บ้าใบหูหนวกพิกลพิการสารพัดทุกเรื่องความบกพร่องอยู่กับเขาทั้งหมด อยู่กันในครอบครัวนี้ทั้งหมด นี่เขาเรียกว่ากรรมมันจัดสรรให้มาอยู่ร่วมกัน ไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่ยอมพัฒนาตัวเอง ก็อยู่อย่างนั้น จนสิ้นอายุขัยพ่อแม่ไป ลูกก็อยู่อย่างนั้นจนสิ้นอายุขัยของตัวเอง สรุปแล้วไม่ได้สร้าง คุณธรรมอะไรที่ จะไปเจือจางกรรมเก่าได้เลย สิ้นอายุขัยก็ ทิ้งเป็นปุ๋ย ถมทับบนแผ่นดิน นี่คือประเภทที่หนึ่งก็คือมืดมาแล้วก็มืดไป ก็เรียกว่าต้นทุนก็มีน้อยไปกำไรก็ไม่ได้ไปขาดทุนกลับไปอีก นี่ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง มืดมาแล้วสว่างไป คนประเภทนี้ ก็ต้นทุนน้อยเหมือนกัน ต้นทุนน้อยทั้งทรัพย์สินเงินทอง ความสมบูรณ์ของร่างกายสติปัญญา ครอบครัวก็ต่ำต้อย แต่ประเภทนี้ คิดจะพัฒนาตัวเอง เห็นความยากลำบากของพ่อแม่ตั้งแต่ลืมตาเนี่ย จำความได้ก็รู้ว่าชีวิตตัวเองอยู่อย่างไร บ้านที่อยู่อาศัยหลังคา ผุผุพังพัง แค่จำความได้ไร้เดียงสาของเขา เขาคิดเลย ว่าชีวิตจะต้องดีกว่านี้ เนี่ยเขาเรียกว่าควรจะพัฒนาตัวเอง ต้นทุนต่ำไม่เป็นไร แต่จะทำยังไงเนี่ย ต้องยกฐานะ จากหลังคาผุผุพังพัง ก็สามารถให้มีหลังคาที่ไม่ผุไม่พัง กันแดดกันฝนให้ได้ บ้านเสามันจะหักไม่หักก็ทำยังไงให้เสามันแข็งแรง พ่อแม่ไม่มีการศึกษา ก็พยายามถีบตัวเองให้มีการศึกษาเรียนรู้จะทำยังไงก็ได้ที่จะช่วยเหลือครอบครัว สติปัญญามีเท่าไหร่ระดมเต็มที่กำลังมีเท่าไหร่ทำเต็มที่ ไม่ท้อไม่เบื่อหน่ายไม่กลัวความยากลำบาก คือสู้ทุกเรื่อง นี่มนุษย์ประเภทที่สองต้นทุนต่ำ แต่ไม่ย่อท้อต่อ วาสนาที่ตัวเองสั่งสมมาน้อยไม่เป็นไร อดีตมันแก้ไขไม่ได้ปัจจุบัน เริ่มต้นใหม่ ตั้งตัวเองให้ได้ มุมานะศึกษาเรียนรู้ สามารถเรียนจบปริญญาได้ นี่เขาเรียกว่าคนต้นทุนต่ำ แต่ไม่ย่อท้อต่อวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างเขากำหนดชะตาชีวิตของเขา จนสามารถยกครอบครัวตัวเองพ่อแม่ตัวเอง จากไม่มีบ้านให้มีบ้าน จากไม่มีที่ดินตัวเองให้มีที่ดินเป็นของตัวเอง ช่วยประคับประคองให้ญาติพี่น้องตัวเอง ลืมตาอ้าปากได้ มนุษย์ประเภทนี้เขาเรียกว่ามนุษย์ที่มาพัฒนาตัวเอง ไม่โทษวาสนาเก่า แต่มีใจมุ่งมั่นจะพัฒนาตัวเองในปัจจุบัน มนุษย์ประเภทนี้เขาเรียกว่ามืดมาเขาเรียกว่าต้นทุนต่ำ แต่ไม่ย่อท้อแต่วาสนา ยินดี พร้อมที่จะต่อสู้ ก็สามารถสร้างตัวเองได้ มืดมาแล้วก็สว่างไปนี่ประเภทที่สอง ประเภทที่สาม สว่างมาแล้วมืดไป คนประเภทนี้ เป็นบุคคลที่พร้อมทุกเรื่อง เกิดในตระกูลสูง รูปร่างหน้าตา สวยงาม ใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้ สติปัญญาดี ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยพ่อแม่หาไว้เลย เขาไม่ต้องทำงานทั้งชาติเขาก็อยู่ได้ แต่ใช้ความสมบูรณ์ของตัวเองทำลายตัวเอง คิดว่าตัวเองเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมีพร้อม ใช้ชีวิตสิ้นเปลืองไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ ใช้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยมาทำลายตัวเอง ศึกษาเรียนรู้ก็เรียนไม่จบประเภทนี้ พ่อแม่สามารถจะส่งให้เรียนจนจบปริญญา กี่ใบก็เรียนได้ แต่ประเภทนี้จะไม่เรียนหนังสือ เพราะสบาย ไม่เคย มีความทุกข์เกิดมามีแต่ความ สุขความสบาย คิดว่าชีวิตเขาทั้งชาติไม่ต้องทำอะไร แค่ทรัพย์สินเงินทองที่พ่อแม่มีอยู่ก็อยู่ได้จนสิ้นอายุขัย คนประเภทนี้ใช้ชีวิตสิ้นเปลืองไปแต่ละวันแต่ละวัน ใช้รูปร่างหน้าตาของตัวเองที่ดีเนี่ยก็ไปทำลายคนอื่นเขาไปหลอกลวงเขา ใช้สติปัญญาที่ดีของตัวเองเนี่ย ไปสร้างความทุกข์ ให้ตัวเองสร้างทุกข์ให้คนอื่น ใช้ทรัพย์สินเงินทองที่มีนะ ไปสร้างปัญหา แทนที่จะเอาทรัพย์สินเงินทองที่ตัวเองมีอยู่สร้างประโยชน์ สร้างความดีให้แก่ตนเองให้แก่สังคม แต่ใช้สิ่งที่มี ไปติดสิ่งที่ไม่ควรติด ไปทำลายอนาคตตัวเอง สรุปสุดท้ายแล้วเขา พร้อมทุกเรื่อง แต่ก็ใช้ความพร้อมตัวเองทำลายตัวเอง ถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกประเภทที่มาเพื่อ ล้างผลาญให้พ่อแม่ ทุกกายทุกใจตลอดเวลา พร้อมทุกเรื่อง แต่ไม่ใช้ความพร้อมตัวเองไปสร้างความดีไปสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเอง ประเภทนี้ก็สิ้นอายุขัยไปก็คือพร้อม แต่ขาดทุนกลับไป ก็เรียกว่าสว่างมาแล้วก็มืดกลับไป นี่ประเภทที่สาม ประเภทสุดท้ายคือประเภทที่สี่ สว่างมาแล้วก็สว่างไป คนในโลกนี้ เขาเรียกว่าเทพบุตรเทพธิดาจุติลงมาเกิดในโลกนี้เขาเรียกลงมาสร้างบารมี คนประเภทนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใจจะอ่อนโยน กิริยามารยาทนี่จะนุ่มนวล เพราะเขาอยู่บนสวรรค์ เขาอยู่กับความนุ่มนวลตลอดเวลาจะไม่แข็งกระด้าง พูดก็เพราะ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนมันดูสวยงามไปหมด คนประเภทนี้ก็เรียกว่าเทวดาอยู่ในโลกมนุษย์ ความคิดของเขาจะพูดอะไรแต่ละอย่างออกไปนะ จะไม่กระทบใครเลย จะมองทุกคนเป็นมิตรเป็นเพื่อน พร้อมที่จะเมตตาทุกคน เพราะคุณธรรมก็สูง คนประเภทนี้มันเมตตาอะไรครับ พระโพธิสัตว์ที่ลงมาเป็น ลงมาบำเพ็ญบารมี เขาสั่งสมบารมีเต็มที่ เขารู้ว่าเขามาจากไหนแล้วก็จะไปไหนเขารู้ คนประเภทนี้เขามีเป้าหมายของเขาชัดเจน ตั้งแต่เด็กเป็นเด็ก พ่อแม่ก็เลี้ยงง่ายบอกง่ายสอนง่าย ให้กระทำสิ่งไม่ดีเนี่ยเขาไม่ทำเลย คำหยาบเนี่ยแทบจะไม่หลุดออกจากปากของเขาเลย เห็นการทำร้ายสัตว์ทรมานสัตว์ เขาไม่กล้า สังเกตดูที่เด็กบางคนเห็นไหม พ่อแม่เนี่ย ก็ใช้ชีวิตธรรมดา แต่เด็กบางคนนี่ไม่กล้าทำลายแม้กระทั่งสัตว์ เพราะใจของเขามันมากด้วยคุณธรรมมากด้วยบารมี เขาเรียกว่าเทพมาจุติ แล้วมาอยู่กับพ่อแม่ที่มีบารมีพอๆกัน เขาเรียกเทวดามาอยู่กับเทวดา บ้านมีแต่ความสุขก็มีเทวดา ลงมาจุติด้วย บ้านมีแต่ความสุข เข้ามาในบ้านไม่ต่างอะไรกับสวรรค์ คนภายในบ้านนี้มีแต่คุณธรรมความดี จะพูดจะคิดจะกระทำอะไรของเขาเนี่ย มีแต่กุศลเท่านั้น คนประเภทสุดท้ายนี้เขาเรียกลงมาเพื่อสร้างบารมี จะแผ่บารมีความดีงามของเขา ทรัพย์สินเงินทองที่เขามีนะ เขาจะไปทำประโยชน์ จะแบ่งสรรเลยว่าส่วนไหนจะดูแลครอบครัว ส่วนไหนจะดูแลข้าทาสบริวาร ส่วนไหนที่จะสร้างประโยชน์แก่สังคม ส่วนไหนที่จะต้องติดตัวเองกลับไปภพใหม่ คนประเภทนี้เขารู้จัดการบริหารทรัพย์สินเงินทองเรียบร้อย จะไม่ทิ้งปัญหาไว้ให้ใคร คนประเภทนี้เขาเรียกว่ามาเพื่อสร้างบารมี เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้ ในทางพุทธศาสนาให้คำตอบได้เลย ตั้งแต่ประเภทที่หนึ่งก็คือต้นทุนต่ำแต่ไม่ยอมสร้างเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตัวเองมาลำบากอย่างไรก็กลับไปลำบากอย่างนั้น ประเภทที่สอง รู้ว่าตัวเองลำบาก เปลี่ยนคิดจะเปลี่ยนแปลงฐานะคุณภาพของครอบครัว สร้างตัวเองจนมีและเป็นได้ ประเภทที่สาม ใช้ความมีของตัวเองเนี่ย ไปทำลายตัวเอง และประเภทสุดท้ายก็คือก็ใช้ความสมบูรณ์ของตัวเอง สร้างความดีเพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้ก็มีแค่สี่ประเภท เราอยู่ในประเภทไหน ทุกคน รู้แก่ตัวเองดี เพราะฉะนั้นไม่ว่าอยู่ในประเภทไหนทั้งสี่ประเภทพุทธเจ้าบอกว่าคนเราเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มันไม่มีกรรมอะไรที่จะแรงเท่ากุศล ในปัจจุบัน จากไม่มีก็มีได้จากไม่เป็นก็เป็นได้ จากตกต่ำก็สูงได้ ถ้าจิตที่มันเป็นกุศลไฟดีแค่นั้นแหละ ไฟที่จะพูดดีคิดดีทำดีเท่านั้นน่ะ สิ่งต่างๆถึงจะเป็นต้นทุนที่ไม่ดี สามารถเจือจางได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราสามารถกำหนดชะตาชีวิตเราได้ จะทิ้งสิ่งไม่ดี ไปถือเอาสิ่งที่ดี หนทางไหนมันเดินลำบาก ไม่สะดวกในการเดินทางก็ละทางนั้น หนทางไหนมันสะดวกสบายดำเนินไปแล้วชีวิตเราถึงเป้าหมายก็เดินทางนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเราเป็นคนกำหนดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคน สิ่งสุดท้ายก็คือ ความดีเท่านั้น จะเจือจางสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมด ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมสวดมนต์ในวันนี้ให้ทุกๆท่าน มีความสุขกายสบายใจ ครอบครัวมีความสุขคิดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญขอเจริญพร